ทุกครั้งที่มาโอซาก้าจะต้องแวะร้านนี้ แต่รอบนี้ไม่เหมือนรอบอื่นพาพกสิ่งนี้มาด้วยจริงอยากทำแบบนี้มานานมาก
เอา
พอได้ทำแล้วบอกเลยโคตรฟิน นี่ทุกคนได้ขนมเหรียญมาแบบร้อนๆ ข้างในจะมีชีสยืดๆพาบีบชีสมาโยลงไปด้วย กัดเข้าไปคำแรกยังไม่เจอชีสนะทุกคน แต่ตัวแป้งเขากินเข้ากับชีสมาโยสุดๆ เอาจริงปกติจะชอบทิ้งแป้งเพราะว่าชอบกินแต่ชีสข้างใน ครั้งนี้มาได้กินทั้งชีสได้กินทั้งแป้งคือแบบฟินมากอะทุกคน
แต่
แล้วตัวชีสกับชีสมาโยคือเข้ากันสุดหวานหอม เนี่ยบีบกินกับแป้งได้สบายเลยโอ้อร่อยอะทุกคนขนาดพี่เบนยังบอกอร่อยมาก รอบหน้ามาต้องพกสิ่งนี้มาอีกแน่นอน แต่ยิ่งกินคำเดียวแบบมีชีสด้วยมีชีสมาโยด้วยแล้วก็แป้งโอ้โห แกอร่อยจนหน้าฟินไปเลย ทริปนี้คือคุ้มแล้วอะที่พกมาแรกพี่เบนก็ไม่เชื่อพอได้ลองตรงชีสมาโยเท่านั้นนางการันตีว่าสายชีส
ตอน แหละ
lover ต้องถูกใจแน่นอนเด็ดที่พกมาจากไทยคือคุ้มแล้วอะแต่ยังไม่พอแน่นอนมาร้านประจำที่โอซาก้าก็ต้องห้ามพลาดไก่ทอดจิ๋วร้านเนี่ยเขาจะมีผงให้โรยเยอะมาก1ถุงจะได้ประมาณ400
ไอเทม
เยนได้เยอะอยู่นะทุกคนนี่เขาจะเสิร์ฟมาแบบร้อนๆเลย ที่เห็นขวดๆเนี่ยคือไม่รู้ว่าซอสอะไรบ้างแต่แนะนำตัวนี้เลยมันจะเป็นผงคล้ายๆกับพริกไทยอะทุกคนนี่ได้มาแล้วขอลองเปล่าๆก่อนอร่อยเหมือนเดิมนี่พาลองบีบทัฟเฟิลมาโยลงไป
ผง